มากตรงไหนคะร่องแก้ม ร่องแก้มหายอ่ะเพื่อนก็ไม่เห็นอีก ดูดิ ใช่ไหมคะคือข้างนี้คือร่องแก้มหายไปเลยนะคะชัดมากนะคะเห็นนะคะ หนึ่งร่องแก้มสองแก้มแล้วรู้ไหมอะไรสำคัญตาพี่เขา ตาโตขึ้นข้างหนึ่งเลยอันนี้คือถูกจุดเลยเห็นไหมคะคือไม่ต้องทำศัลยกรรมตาคือพอเนื้อปุ๊บตาสองข้างตาของพี่เขาโตขึ้นมาเลยเห็นไหมคะนี่คือทำที่แบบถูกหลักเป๊ะเลยเห็นไหมขึ้นทุกจุดเลย เห็นไหมคะสวย ขึ้นหมดเลย นะคะ เนี่ยตาพี่เขาโตข้างหนึ่งเลยเห็นไหมคะชัดมากนะคะนี่คือหนึ่งตัวอย่างนะคะสุดยอดมากเป็นไงสัมภาษณ์
อืมดีค่ะ
ดีค่ะคำเดียวเลยนะคะเป็นไงบ้างรู้สึก
ก็ยังไม่ค่อยชินนะคะจะรู้สึกว่าแบบ ปวดแขนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ปวดแขนใช่ไหมเพราะว่าเราอาจจะเก่งเรื่องของข้อมือแต่ถ้าใช้ข้อมือจริงก็คือจะไม่เก่งนะคะโอเคขอบคุณค่ะหนึ่งคนผ่านไปนะคะคนที่สองในท่านนี้
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมคะเพื่อนเพื่อนดูเหมือนกันเลยคือร่องแก้มกับแก้มเห็นไหมคะท่านนี้ได้ชัวร์ๆคือว่าง่ายๆดูหน้าข้างนี้กับข้างนี้แค่อย่างนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะนะเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะเคยไม่เคยทำด้วยตัวเองค่ะแต่เคยให้ ชิด ค่ะทำให้แล้วก็สบายแต่ทำเองแล้วก็เนาะไม่รู้ <laughs> ก็ดีค่ะดีดี
ใช่ไหมคะเพราะว่าเรารู้จุดของเราว่าตรงไหนของเราที่เราอยากเน้นใช่ไหมคะ
จะได้ไปทำเอง
นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะท่านที่สองนะคะเข้าเลยค่ะพี่กลับเลยท่านที่สามนั่งหัวเราะ <laughs> เป็นไงบ้างนะคะเดี๋ยวขอดูก่อน
เราดูก่อนดูแล้วเดี๋ยว
โอ้ยชัดมากนะคะข้างนี้เห็นไหมคะสังเกตเลยนะคะแต่ละท่านก็คือแก้มก็คือจะขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วร่องแก้ม ลึกขึ้นตื้นขึ้นนะคะพูดผิดนะคะเห็นไหมคะเสร็จแล้วคาง ที่เราบอกว่ามันจะแหลมขึ้นนะคะตรงนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะเป็นไงบ้างทำแล้วรู้สึกไงนั่งหัวเราะอยู่ สองท่าน
รู้สึกว่าเข้าตาแล้วเข้าปาก
เข้าตาแล้วก็เข้าปากด้วยนะคะไม่เป็นไรมือใหม่หัดขำนะคะค่อยๆนะคะขอบคุณพี่เขาค่ะขอบคุณค่ะอีกหนึ่งท่านโอ้ท่านนี้นะคะชัดตั้งแต่ cleansing milk แล้วนะคะที่ดิฉันเห็นชัดไหม เพื่อนๆเห็นไหมนะคะแก้มนะคะพี่เขาสุดยอดมากขึ้นมาเลยนะคะที่เห็นอีกอันนึงคือคางนะคะเห็นไหมคะระหว่างตรงนี้ถ้าจับก็จะเหมือนกันเห็นไหมคะแต่ว่าคนละด้านเลยนะคะชัดมากนะคะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ นะโอ้ยพี่ท่านนี้เลยนะคะ happy มากนะคะเป็นไงคะสัมภาษณ์นิดนึง
ดีค่ะ
เปลี่ยนเลยชัดมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะดูนะคะก็คือของพี่เขาชัดมากเนี่ยค่ะดูจากตรงนี้เบี้ยวไปเลย ระหว่างคางเห็นไหมคะกับด้านนี้ก็คือเบี้ยวไปเลยนะคะคือตรงนี้แหลมขึ้นนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะแล้วนี้แก้มสุดยอดมากคือมองไปตลอดเวลาจะเห็นของพี่เขาขึ้นอยู่อย่างเงี้ยเลยนะคะสุดยอดมากนะคะขอบคุณพี่ค่ะค่ะอีกหนึ่งท่านเห็นเด็กๆแบบนี้ทำไมเรียกมาแล้วน้องบอกเฮ้ยเปลี่ยนด้วยเหรอหนูไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมไม่รู้ตัวเลยหนูดูแก้มน้องเขาถึงเขาจะเป็นเด็กคอลลาเจนจะเยอะถูกไหมคะเขายังเด็กๆอยู่เลยอายุเท่าไหร่นะคะ19เห็นไหมคะแต่19พอทำขึ้นมาเห็นไหมคะว่าแก้มอะ ต่างนะคะคือข้างนี้ยัง slope อยู่เลยเห็นไหมคะน้องเขาก็จะมีแก้มขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วรูขุมขนที่เห็นชัดของน้องที่เรียกขึ้นมาคือรูขุมขนน้องเขากว้างแต่พอทำแล้วรูขุมขนข้างนี้เขาตื้นน้องเลยบอกไม่รู้ตัวพี่มันเปลี่ยนด้วยหรอนะคะนะ มารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันขาวขึ้นนะเนียนขึ้นอ่ะใสอ่ะ
เป็นไงล่ะเครื่องนะคะชอบไหม
ค่ะ
ชอบค่ะนะคะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณน้องนะคะปรบมือให้กับเพื่อนๆหน่อยค่ะ เราทำครบ step เราเห็นแล้วนะคะท่านที่ไม่เรียกขึ้นมาก็คือเปลี่ยนนะคะแต่ว่าของเพื่อนๆคือเขาบางทีเขาเน้นข้อมือเน้นน้ำหนักพอดีเขาก็เลยเปลี่ยนเยอะกว่าเรานะคะเหลืออีกหนึ่งข้างใช่ไหมหรือว่าเราจะ